พ่อหมีถือ มาแม่มีจุดให้ ร้อนปล่อยเลยปล่อยเลยพ่อหมีปล่อยพ่อหมีปล่อย พ่อหมีปล่อยมันร้อนเดี๋ยวไฟแช็กเล่น
อันนี้มันตัวเองปักผิดด้านป่ะ เอาด้านไส้เทียนจน ไม่ขึ้นแล้วล่ะไม่ต้องจุดแล้ว
มีอันเวลา
มีตัวเอง อย่าเพิ่งจุดอย่าพยายามเอาออกก่อนเอาออกอย่าเพิ่งอย่าจุดได้หรอก
เอามันทำไอ้นี่จุดดิ มัวแต่ไปทำของอยู่ข้างล่างกัน ค่ะ ไปนะ เดี๋ยวหนึ่ง เดี๋ยวร้องเพลง Happy Birthday
อะไรนะ
โอเคเร็ว แม่ แม่ อยู่ในห้องน้ำใช่ไหม
อะไร
แม่
ทำไม
ทำอะไร
ทำไม
ออกมานี่เร็ว
อะไร
ออกมานี่เร็ว
ออกมาทำไม
เร็วเร็วสิ เร็วเร็ว สั่งกันเร็ว Happy birthday to you เร็ว Happy birthday to you
อะไร
Happy birthday Happy birthday เร็วๆแม่ Happy birthday to you ขอพรก่อนเอ้ยขอพรก่อนอย่าเพิ่งขอพรก่อน
ไงมั่ง
ขอพรว่าอะไร
วิวสวยจัง นี่ไม่ถอดกางเกงแล้วเอาผ้าถุงเข้าห้องน้ำแล้ว
เร็ว สาธุขอให้แม่มีความสุขมาก ๆ นะ
ว้ายิ้มน่ารักจัง
หน้าเหมือนแม่
หน้าเหมือนแม่เป่ามาแล้วปวดมาแล้ว
ป้องบอกว่าอ้วนเหมือนแม่
ไม่ได้บอกอย่างนั้น
ไม่บอกเลยว่าหน้าเหมือนแม่ไม่ได้บอกว่าเหมือนแม่
แต่รัก